ทุ่มทุนสร้างเลยค่ะ แรงกายแรงใจเลยค่ะ ทำเพื่อสาครออนไลน์ทำเพื่อ ลูกค้าของสาครออนไลน์ ผู้ชมสาครออนไลน์ แล้วก็ ลูกค้าของดิฉันเนี่ยนะคะ ดิฉันจะขายความมั่นใจของตัวเอง ขายความอร่อย เพราะทำอะไรคนก็ชมว่าอร่อย ที่ผ่านมาเปิดร้านอาหาร ก็เปิด ทำ ขนมส่ง ขายร้านโรงงานเราก็ส่ง คือเราทำอะไรประสบความสำเร็จหมดแล้ว เราไปทำธุรกิจเราประสบความสำเร็จ ตอนนี้ ทำธุรกิจสื่อมา 15 ปี ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ได้ มีจุดยืนของตัวเอง แล้วก็มีผู้ชมจำนวนมาก ดูทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่ว่าเรายังไม่เคยทำสินค้า ตัวนี้เราจะจดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะขึ้นทะเบียน เราก็จะขายในนามสาครออนไลน์ช็อปนะคะ เพราะเราจดทะเบียนเว็บไซต์ของเราไว้ว่า ขายโฆษณาแล้วก็ ขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งสินค้าออนไลน์เนี่ย 15 ปีเรายังไม่เคยขายเลย เราก็เริ่มขายเนี่ยจุดนี้นะคะ เห็นคนดังๆเขาขายกันเราก็ขายบ้าง แต่เราคงไม่ดังขนาดนั้นเพราะเราทำแค่ คุณภาพกำไรไม่สูง แต่ว่า ของดีมีของดีให้ทานกันนะคะ เพราะว่าลูกชายสั่งซื้อมา ต่างๆเนี่ยจากแหล่งท่องเที่ยวจากอะไรเนี่ยเขาก็จะสั่งซื้อกลับมาทานที่บ้าน ก็ปลูกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าทั้งนั้นเลย แต่เราขายแค่70แต่ต้องซื้อเรายกชุดนะคะ3เมนู เหมือนของฝาก เพราะว่าให้ไปฝากเจ้านายอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีชื่อว่ามหาชัย คำว่ามหาชัยนี่แหละค่ะ โลโก้ของเราก็เป็นรูปเรือประมงชายฝั่งนะคะพอเราขายกุ้งทะเลชายฝั่งนะคะ แล้วก็ปลา ก็ปลาช่อนทะเลค่ะ